อุ๊ย นี่ค่ะ เขียด เขียดทอดค่ะ ไม่ใช่กบค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ทอดน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดเดียว แล้วก็ส้มตำค่ะ วันนี้มีมะละกอค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย อืม บายบาย บายบาย ใส่ ลืม ลืมมะกอกค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ มะกอกหนึ่งลูกค่ะ อืม อร่อยมาก เขียดก็กรอบแล้วค่ะ ถุงละร้อยนะคะ ข้าวก่อนทำไปครึ่งหนึ่ง ตำน้ำพริกข่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เย็นๆแล้วก็จะเอามาตำกรอบๆแล้วก็เอามาตำกินกับข้าวอุ่นๆ กินกับข้าวกินกับเมนูไหนก็ได้ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะ